สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีตัดชายเสื้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดเส้นที่1เนี่ยเส้นข้างในเนี่ยลูกค้าจะให้เย็บเรียบร้อยแล้วพับเรียบร้อยแล้ว เหลือความยาวเท่าเส้นที่1นะคะ ส่วนเส้นที่2เนี่ย อันนี้ก็คือจะทำเป็น เก็บชายพับไว้ข้างในนะคะ แล้วก็ขีด2เส้น นะคะ ขนาดชายเนี่ยเราก็วัดจากอันเดิมนะคะ ก็ประมาณ2เซน นะคะ2เซนติเมตร แล้วก็เราก็ตัดเลย ตัดตรงนี้นะคะเดี๋ยวตัดเสร็จเดี๋ยวมาให้ดูนะคะ อันนี้หลังจากตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปโพ้งริม จะไปดูโพ้งริมกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาโพ้งริมเสื้อกันนะคะ อันนี้จะเป็นจักรโพ้ง3เส้นนะคะ นะคะ จะมีได้ทั้งหมด3หลอดนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าโพ้งริมทำยังไงนะคะ เราก็ เอาผ้าเสียบเข้าไปเลยนะคะ เราไม่ต้องดึงมากเพราะมันเป็นเสื้อยืดนะคะ ถ้าดึงเดี๋ยวมันจะยืด จะเย็บลำบากนะคะ เดี๋ยวโพ้งริมเสร็จเดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะ ค่ะ นี่มาถึงขั้นตอนรีดนะคะ เราก็พับเท่ารอยที่เราขีดไว้นะคะ แล้วก็รีดได้เลยนะคะ เพื่อจะได้เวลาเย็บแล้วมันจะสวยงามนะคะ เสร็จแล้วเราก็กัดเข็มหมุดไว้นะคะ กันมันหลุด อีกด้านก็ทำเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้ดูนะคะ นี่รีดเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้ว จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเย็บกันเลยนะคะ มาถึงขั้นตอนการเย็บนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเย็บกันเนาะ ก็พอถึงเข็มหมุดเราก็ถอดเข็มหมุดออกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เส้นแรก จนครบรอบนะคะ จนครบรอบแล้วเดี๋ยวเรามาเดินเส้น2 เดี๋ยวเสร็จแล้วให้ดูนะคะ อันนี้เส้นที่1นะคะ เย็บเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเส้นที่2 เมื่อกี้เส้นแรกเราเย็บจากด้านในนะคะ เส้นที่2เราจะเย็บจากด้านนอกนะคะ เพื่อให้เห็นลายเส้นคู่ขนานไปชัดเจน เวลาเย็บมันจะได้เท่ากันนะคะ อันนี้เย็บเส้นที่2นะคะ เราเดินด้านนอกนะคะ เพื่อจะได้ดูลายง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นลายสองเส้นแบบนี้นะคะ แบบเดิมนี่รอยที่ลูกค้าขีดไว้นะคะ ดำๆ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ